สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋ไก๋สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง อี พี ที่สองนะคะของอ่าวันที่เราไปถึงโรงบาลสนามนะคะ ว่าเป็นยังไง
พอไปถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ ก็คือเขาแบบ เหมือนน่ากลัวมากเลย คือไปถึงปุ๊บแล้วเขาก็ จะพาเราเข้าในประตูแล้วเขาก็จะปิดประตูเลยนะ เหมือนแบบคนติดคุกอะเหมือนโดนขังประมาณนั้นแหละเข้าไปคือใจแป้วเลยนะ
เอ่อพอเก๋ไก่ไปถึงโรงบาลสนามใช่ไหมคะ พอไปถึงข้างในปุ๊บเขาก็พาเราไปเข้าไปข้างในนะคะ เป็นที่รักษาที่เขากักตัวนั่นเองนะคะ คือข้างในก็เข้าไปถึงปุ๊บเขาก็จะปิดประตูแล้วก็ล็อกประตูเลยนะคะ เขาก็จะมีที่นอนนะคะ ที่นอนที่เป็นเตียงเตียงเตียงเนาะที่เขาจัดเรียงไว้นะคะ มีประมาณเป็น เป็นหลายหลายร้อยที่นอนเลยนะคะ พอไปถึงตรงนู้น หมอเขาหรือว่าพยาบาลนะคะ บอกว่าให้เอาข้าวของวางวางไว้ตรงนั้นก่อน แล้วก็เดินตามเข้าไป แล้วก็ไปวัดอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็ไปซักประวัติ แล้วก็ ไปสแกน คิว อาร์ Code นะคะ คิว อาร์ Code ที่เพื่อที่จะติดต่อหมอหรือว่า เวลาเราเป็นอะไรอาการเรารุนแรงไหมวันนี้เป็นยังไงอะไรค่ะ คือเขาจะให้เรา add ไลน์นะคะ add คิว อาร์ Code แล้วก็ นอกจากนั้นก็ ไปหาที่นอน ไปหาที่นอนนะคะ คือ ถ้าคนใหม่นะคะ คนใหม่เขาให้นอนข้างนอกก่อนเนาะถ้าคนเก่าเขาให้นอนข้างใน แต่พอ ไปถึงตรงนั้นคือเก๋ไก่จะโชคดีนะคะ ไปเจอยายคนหนึ่งบอกว่ายายอะมามานอนได้ประมาณสัก อ่า สองสามวันแล้ว ยังไม่ได้กลับเหมือนกัน ยายก็บอกว่าให้เก๋ไก่ไป อ่า หาผ้าปูที่นอน ไปหาปลอกหมอน อ่านั่นเองเก๋ไก่ก็คือเดินเดินไปหานะคะ ไปหาอ่าผ้าปู ไปหาปลอกหมอนนะคะ เพื่อที่จะไปหาที่นอนและปูที่นอนของเรานะคะ คือมาว่าเราจะนอนจุดไหนอะไรยังไงนะคะ เก๋ไก่ก็ ลองเดินไปดูสำรวจดูนะคะ ระหว่างอ่ามันจะมีห้องผู้หญิงกับห้องผู้ชายนะคะ ผู้ชายก็คือจะถัดไปอีกอีกอีกอ่าคือตึกเดียวกันนั่นนะคะ ก็คืออีกล็อกหนึ่งนะคะ อีกอีกโซนหนึ่งของเป็นของผู้ชายนะคะ พอไปถึงตรงนั้นเก๋ไก่ก็คือลนด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่แบบว่าชอบสำรวจเนาะอยากรู้ว่าตรงนี้คือยังไง ตรงนั้นเป็นยังไง ห้องน้ำเป็นยังไงอ่าคือเขาอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยเก๋ไก่ก็คือจะไปเดินสำรวจดูก่อนนะคะ ก็เดินสำรวจดูนะคะ ทั้ง ห้องโถงข้างในนะมันก็มีหลายโซนนะคะ แล้วก็ไปดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องอาบน้ำ ก็ไปดูหลาย ๆ อย่างก็ได้ผ้าปูที่นอนนะคะ นอกจาก จากนั้นก็ได้ผ้าปูที่นอนมาก็หาที่นอนนะคะ ไปหาที่นอน คือที่นอนนะคะ มันก็จะมีหลายแบบนะคะค่านอนตรงข้างนอกนะคะ มันก็จะมีแบบไฟ คือ นึกภาพออกไหมคะคือหอประชุมนะคะเขาจะมีไฟเยอะๆมาก คือไฟแบบหลายๆร้อยดวงนะคะคือแบบสว่างมากนอนไม่ได้เลยแล้วก็เก๋ไก่ก็คือเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าเป็นคนเรื่องมากเนาะก็ไปหามุมที่มันมืดที่มันมืดหน่อยแล้วก็แบบไม่ค่อยสว่างอ่าแล้วก็ไม่ค่อยสว่างแล้วก็แบบคนไม่ค่อยเยอะด้วยเก๋ไก่ก็ไปนอนตรงนู้นนะคะคือได้ที่นอนแล้วไปนอนตรงนู้นปูผ้าปูที่นอนนะคะอ่าพอถึงตอนนั้นถามว่าตกใจไหมก็ตกใจยังไม่หายนะคะคือยังเครียดอยู่นะคะยังเครียดแล้วก็มันด้วยความที่แบบว่ามันไม่ชินเนาะคือเราเคยอยู่แบบเอออยู่บ้านอยู่อะไรแบบอยู่สบายอะพอไปเจอแล้วคนก็เยอะอืมแล้วก็วุ่นวายเสียงดังอะไรแล้วก็แบบอืมมันไม่มันไม่โอเคเลยถามว่าเครียดไหมโคตรเครียดเลยค่ะเครียดมากๆแล้วคือไปถึงอะกินอะไรไม่ลงเลยทานอะไรไม่ได้เลยคือเครียดแล้วก็ได้แต่ เปลี่ยนเสื้อผ้า อ่าผ้าเสื้อผ้าที่เราใส่ไปเนาะคือเราใส่ทั้งวันแล้วมันก็แบบไม่ค่อยโอเคเนาะเก๋ไก่ก็ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะแล้วก็มา ถามว่าอืมไปเจอข้างในอ่ะคนมันก็มากมากมากหน้าหลายตานะคะบางคนก็อืมเขาก็คุยดีนะบางคนเขาก็แบบไม่ค่อยนี่นะบางคนเขาก็แบบเขายอบชอบอยู่แบบส่วนตัวของเขาเนาะบางคนก็ดูแบบเหมือนไม่เครียดไม่มีไม่ความไม่มีความแบบว่าไม่มีความรู้สึกว่ามารักษาตัวในโรงพยาบาลนะคะคือแบบจะแบบ ดูหนังฟังเพลงคือปกติค่ะคือไม่มีอะไรแต่ว่าอย่างเราอะเราเพิ่งเข้าไปใช่ไหมเพิ่งเข้าเข้าไปแล้วจะให้แบบอืมแบบ happy อะไรคงคงเป็นไปไม่ได้ก็คือเข้าไปก็เครียดนะเครียดเครียดมากแล้วก็ คือนอนไม่ได้แหละคืนแรกอะคือนอนไม่ได้เลยกินอะไรก็ไม่ได้ก็คือกินได้แต่มาม่าครับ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 
กินอะไรก็ไม่ได้ค่ะ
มาม่าครับนะคะคือแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปเนาะเก๋ก็ เก๋ก็กินข้าวกล่องไปแล้วสองกล่องใช่ไหมก็คือตอนดึกก็คือไปกินแค่มาม่ากับนมอีกหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องนั่นเองแล้วก็ถึง สักสามทุ่มครึ่งกว่านะคะสามทุ่มครึ่ง กว่าเนาะแล้วก็ประมาณสักสี่ทุ่มอืมเขาก็ปิดไฟนะคะปิดไฟแล้วก็คือเออคือประมาณว่าบังคับให้นอนเนาะคือจริงๆแล้วคือไม่ง่วงนอนนะคือด้วยความที่ว่าเราเป็นคนชอบนอนดึกอยู่แล้วแต่พอว่าถึงข้างในใช่ไหมคะก็จำเป็นต้องหลับ จำเป็นต้อง หลับหรือไม่หลับก็ต้องนอนอ่ะคือต้องนอนเพราะว่าเขาปิดไฟแล้วว่ามันก็น่ากลัวใช่ปะคือเราก็ไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรยังไงใช่ไหม เป็นคนที่ขี้กลัวด้วยเนาะของเป็นคนที่ขี้กลัวมากแล้วก็คือเราพยายามนอนนะคะพยายามนอนคืออย่างที่บอกอะไม่ชินเลย แล้วก็นอนก็นอนไม่หลับนะคะเกือบตีสองนะคะ เกือบตีสองนะคือจะงีบหลับไปมาสักแป๊บหนึ่งหกโมงเช้าเขาก็ประกาศแล้วเนาะ เขาก็จะมีประกาศว่าเออคือเขาก็ประกาศว่าตอนนี้อะไรยังไงคนไข้ คนไหนอะไรไงคือที่หมอเขาจัดยาให้ให้เป็นรับยาอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะอืมหนึ่งในนั้นก็มีเก๋ไก่ด้วยนะคะมียาเขาให้ยามาเหมือนกันนะคะแล้วก็เขาให้ไปตอนเช้านะคะตอนเช้าตอนเย็นเขาจะให้ไปวัดอุณหภูมิในร่างกายนะคะว่าเรามีไข้ไหมมี
อ่าอุณหภูมิการเต้นหัวใจนะคะ ปกติไหมอะไรยังไงนะคะให้เราไปวัดเองค่ะวัดวัด วัด ทุกอย่างเสร็จแล้วก็คือส่งไปในโทรศัพท์นะคะในในไลน์นั่นเองนะคะแต่เก๋ไก่นะคะวันแรกคือพูดเลยว่า ไม่โอเคเลยคือแบบ อืมเหมือนไม่ได้นอนอ่ะไม่ได้นอนแล้วความดันมันลดมากแล้วก็คือแบบว่าเหมือนคนแบบอืมใจเต้นเต้นแรงนะเต้นแรงแล้วก็คือแบบว่า นอนไม่หลับเนาะนอนไม่หลับอะไรเนี่ยก็เคยขอยาหมอเขาเขาก็แบบ คือกินไปนะคือเป็นยาแบบแก้แพ้นะคะกินแล้วก็คือแบบสักชั่วโมงก็คือเหมือนเหมือนสลบอ่ะคือลาแบบสบายมากเลยคือยาตัวนี้คือถือว่าดีมากนะคะทุกวันนี้ก็ยังพกติดตัวไว้เลยยาเขาแบบอืมแรงดีชอบ มันแรงดีนะคะคือแบบโอเคมากเลยก็อย่างที่บอกค่ะวันแรกก็คือ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่ชินเลยไม่โอเคเลยกินอะไรก็ไม่อร่อยนอนนอนก็ไม่หลับ ก็อย่างที่แบบว่าทั้งเครียดทั้งอะไรก็ยังยังไม่โอเคสักอย่างยังไม่ชินกับสถานที่นะคะ ก็วันนั้นทั้งวันนะคะตอนเช้าก็คือตื่นมาเขามีข้าวเช้าให้เนาะมีพวกประมาณเส้นๆนะคะตอนเช้าก็จะเป็นผัดซีอิ๊วนะคะตอนตอนเที่ยงวันก็จะเป็นกับข้าวแบบ อ่า ผัดผักรวมนะคะกับข้าวกับข้าวนะคะคือจะเป็นกล่องเป็นเซตมาเลยนะคะแล้วก็ตกเย็นมาค่ะนะคะตกเย็นก็คือจะมีเป็นอ่ากับข้าวเหมือนกันเป็นเซตเหมือนกันแต่บางวันก็อาจจะเป็นมีน้ำซุปด้วยแต่บางวันก็ไม่มีแต่วันนั้นนะคะวันแรกที่เก๋ไก่ได้ทานวันนั้นนะก็คือจะเป็นต้มจืดนะคะต้มจืดแล้วก็เหมือนจะมีเป็นผัด อ่า ผัดผักอะไรสักอย่างนั่นแหละแล้วเข้านะคะก็คืออร่อยอยู่กินได้อยู่แต่ถามว่ากินได้เยอะไม่เยอะคือด้วยความที่ว่ายังไม่ชินแล้วก็เครียดเนาะยังเครียดอยู่แล้วก็ตกดึกมานะคะเก๋ไก่ก็ทานยาแก้แพ้นะคะคือ คือไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะคะคือแค่เจ็บคอใช่ไหมเก๋ไก่ก็แบบ ก็เลยทานยาแก้แพ้เข้าไปนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเก๋ไก่เจ็บคอใช่ไหมเก๋ไก่ก็ไปขอยามายา ยา เจ็บคอเนาะไอเราก็คิดว่าจะได้แบบยาแบบโอเคยาพิเศษนะที่ไหนได้ <laughs> คือจะเป็นยาแก้ไอบ้านๆทั่วไปเนี่ยค่ะยาแก้ไอสองเม็ดนะคะให้เราจิบก่อนนอนเพราะว่าถ้า อาการมีอาการรุนแรงหรือเจ็บคอก็ค่อยทานนะถ้าไม่มีอาการแล้วก็อย่าไม่ต้องทานก็ได้อะไรเนี่ยค่ะก็คือจะได้มา ก็วันนั้นนะคะเก๋ไก่ก็ได้ยามาหนึ่งเป็นยาพารานะคะสองเป็นยาแก้แพ้นะคะสามก็คือยาแก้ไอก็คือได้ประมาณนี้นะคะนอกจากนั้นก็คือ ยาก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันหมดเลยทุกคนเพราะว่าที่เข้าไปรักษาตัวนะคะยาก็ไม่แตกต่างกันนะคะแล้วก็จะมียาเสมหะเนาะส่วนมากคนที่เข้าไปก็จะมีอาการไอมีเสมหะเพราะมากนะคะแล้วก็จะมีแบบอืมมีไข้นะคะบางคนเนาะบางคนก็จะไม่เป็นอะไรเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะเก๋ไก่ก็ จะขอหยุด อี พี ที่สองแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ ฝากติดตามเก๋ไก๋ อี พี ที่สามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องของโรงบาลสนามนะคะ ว่าโควิด สิบเก้า เป็นยังไง อาการรุนแรงไหมน่ากลัวไหมยังไงก็ฝากติดตามกดติดตาม อี พี ต่อไปของเก๋ไก๋ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ